สวัสดีครับทุกคน ผมเซลล์หนุ่มครับ อยากรู้จริงๆว่ามอเตอร์ไซค์ Honda หัวฉีดรถรุ่นไหนกันแน่ที่เป็นรถคู่ใจของคุณ อยากรู้จริงๆ Honda Super Cub 110 cc รถตระกูล Family เก๋ไก๋สไตล์ All Japanese Honda Wave 110i สไตล์ Family ยังไงก็คือ Wave หรือจะเป็น Wave 125i ระบบหัวฉีด PGM FI ประหยัดน้ำมัน 1.4 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร ยังไงก็ยังคงเป็นเวฟ
Wow.
หรือจะเป็นรถ automatic ยอดนิยมติดเทรนด์ที่สำคัญโคตรประหยัดน้ำมันเลย 58.8 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ All New Scoopy i Club 12 BI Connect สุดทางในแบบคุณ หรือจะเป็น Honda จิ้งหรีด เอ้ยไม่ใช่ หรือจะเป็น Honda Lead รถขวัญใจวัยจ๊าบ4วาล์วผลิตที่เมืองนอกนะจ๊ะ ไม่ใช่ผลิตที่ไทย อัตราค่าเฉลี่ย 52.6 กิโลเมตรต่อลิตร หรือจะเป็น automatic Honda Giorno Plus ใหม่ เครื่องยนต์ 4 วาล์วอัตราการสิ้นเปลืองของน้ำมัน 52.6 กิโลเมตรต่อลิตร เป็นรถที่เครื่องยนต์ 4 วาล์วเร่งอัตราเร่งนุ่มนวลออกตัว smooth หรือคุณจะซีขึ้นมาเป็นรุ่นใหญ่ Honda Click 160 ตัวใหม่ มาพร้อมกับขอบล้อแม็กสีทองสวย เป็นระบบเบรก ABS ใช้งานได้คล่องตัว
Wow.
เฉลี่ยแล้วอัตราค่าเฉลี่ยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง 47.6 กิโลเมตรต่อลิตร ประหยัดสุดๆ หรือจะเป็น automatic รุ่นใหญ่ Honda All New PCX 160 ใหม่ สีใหม่ มาพร้อมกับสไตล์แบบใหม่ เดินทางได้ทุกเส้นทางที่สำคัญ มาพร้อมกับสีเทาแลมโบ หรือจะเป็น Honda ADV 160 ใหม่ มาด้วยสีที่หลากหลายสไตล์ Adventure ไปได้ทุกเส้นทางที่ที่ไม่มีทางมันก็ไปได้ เพราะฉะนั้นรถรุ่นไหนที่ถูกใจคุณ ถ้าสนใจมาติดต่อได้ที่ Honda นัดพบบางใหญ่ทุกสาขา พร้อมรับเงื่อนไขสิทธิพิเศษ แล้วก็โปรโมชั่นพิเศษที่คุณจะได้รับ ถ้าชมคลิปนี้อย่าลืมไปดูซะ